ค่ำคืนนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเงียบสงบในช่วงแรกกลับแปรเปลี่ยนเป็นจังหวะเร่งด่วนอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อมีการแจ้งเตือนระดับสูงเรียกประชุมฉุกเฉินทันที นายกอนุทินซึ่งปกติยิ้มแย้มและรักษาบรรยากาศสบายๆกลับต้องเร่งรัดให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าประจำตำแหน่ง ด้วยเหตุผลสำคัญที่ต้องการการตัดสินใจเชิงบวกอย่างเร่งด่วน เพื่อไม่ให้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นขยายผลไปสู่ความตึงเครียดเกินควบคุม การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่ากังวล แต่กลับสะท้อนการทำงานที่มีประสิทธิภาพและความพร้อมของรัฐบาลในการรับมือทุกปัญหาอย่างทันท่วงที ภายในห้องประชุมใหญ่ซึ่งเปิดไฟสว่างจนเผยให้เห็นสีหน้ามุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ทุกคน นายกได้เดินเข้าสู่ห้องด้วยความเด็ดขาด แต่แฝงด้วยความมั่นใจที่ทุกคนสัมผัสได้ เขาเปิดการประชุมด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า วันนี้เราจะไม่ให้เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ ทุกฝ่ายร่วมมือกันเราจะเปลี่ยนวิกฤตนี้เป็นโอกาสได้แน่นอน ประโยคนี้ทำให้ห้องประชุมที่ก่อนหน้านี้ตึงเครียดเริ่มผ่อนคลายลง ทุกคนเริ่มมองสถานการณ์ด้วยมุมมองสร้างสรรค์แทนความหวาดวิตก รายงานเบื้องต้นที่ถูกนำเสนอต่อที่ประชุมไม่ใช่เหตุการณ์ลบหรือความเสี่ยงร้ายแรงเช่นที่หลายคนกังวล แต่กลับเป็นกรณีที่ต้องการการประสานงานอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง และยังเปิดโอกาสให้รัฐบาลสามารถยกระดับระบบป้องกันและพัฒนาโครงสร้างสำคัญได้เด็ดขาดยิ่งขึ้น เมื่อมีการวิเคราะห์สาเหตุต้นทางและวิธีแก้ไขทุกฝ่ายต่างมองเห็นแนวทางที่สามารถดำเนินการได้ทันทีแบบไม่ต้องหยุดคิดนาน เพราะความพร้อมด้านข้อมูลและบุคลากรคือสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วและสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หนึ่งในประเด็นสำคัญขององค์การประชุมคือการพัฒนากลไกปฏิบัติการใหม่ที่เน้นความรวดเร็ว โปร่งใสและมีประสิทธิภาพซึ่งตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่ที่ไม่อาจพึ่งความล่าช้าเหมือนอดีต นายกอนุทินเน้นย้ำว่าทุกหน่วยงานต้องเดินเกมเชิงรุก เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน ทั้งในด้านความปลอดภัยความเป็นอยู่และทิศทางการพัฒนาของประเทศ แม้จะเป็นการประชุมฉุกเฉินแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความร่วมมือและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน หน่วยงานด้านความมั่นคงเสนอแผนการรับมือและแผนสำรองแบบครบวงจร กระทรวงเทคโนโลยีเสนอระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะใหม่ที่สามารถลดเวลาการตอบสนองได้กว่าครึ่ง ขณะเดียวกันกระทรวงมหาดไทยก็พร้อมจัดกำลังสนับสนุนส่วนภูมิภาคได้ทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งเพิ่มเติม ความคล่องตัวเช่นนี้ทำให้การตัดสินใจของรัฐบาลสามารถพุ่งสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม และเห็นภาพการแก้ไขปัญหาได้ชัดเจนตั้งแต่ยังอยู่ในห้องประชุม หนึ่งในช่วงเวลาที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมีกำลังใจ คือเมื่อทีมผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลและระบบวิเคราะห์ความเสี่ยงได้นำเสนอผลคาดการณ์โดยละเอียด ซึ่งชี้ชัดว่าสถานการณ์แม้ดูเร่งด่วน แต่สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ 100% หากรัฐบาลเดินตามแนวทางที่กำลังวางไว้ในค่ำคืนนี้ นั่นทำให้หลายคนถอนหายใจด้วยความโล่งอก และเห็นได้ชัดว่านายกรู้สึกพอใจกับความสามารถของทีมงานที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ หลังจากหารือแผนรับมือแล้วที่ประชุมยังได้ฉายภาพอนาคตที่มองไปไกลลกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือการยกระดับมาตรฐานการบริหารและการตอบสนองภาวะฉุกเฉินของทั้งประเทศ ให้กลายเป็นระบบใหม่ที่รวดเร็วกว่า แม่นยำกว่าและลดภาระประชาชนได้มากกว่าเดิม ทุกฝ่ายเห็นพ้องว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการแก้สถานการณ์ แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปฏิรูปเชิงบวกที่จับต้องได้จริง ปลายการประชุมนายกได้กล่าวประโยคที่สร้างแรงบันดาลใจแก่ทุกคนว่า ประเทศไทยจะเดินต่อด้วยความพร้อมมากกว่าเดิม วันนี้ไม่ใช่วิกฤตแต่เป็นสัญญาณให้เราสร้างสิ่งที่ดีกว่าเดิม เสียงปรบมือก็ดังขึ้นจากเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายที่รู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ หลังประชุมเสร็จเจ้าหน้าที่ต่างทยอยออกจากห้องด้วยสีหน้าผ่อนคลายและมั่นใจ ต่างจากตอนที่เดินเข้ามาอย่างเห็นได้ชัด ยามถือปืนที่ยืนประจำหน้าทำเนียบก็ยิ้มให้กันเบาๆรู้ดีว่าวันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ลบ แต่เป็นวันแห่งการตื่นตัวและการทำงานที่เต็มไปด้วยความหมาย เทคโนแคร์รถผู้ดูแลระบบข้อมูลยังยืนสนทนากันด้วยน้ำเสียงร่าเริงถึงแผนพัฒนาใหม่ๆที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ทำให้ค่ำคืนที่เริ่มต้นด้วยความเร่งด่วน กลับจบลงด้วยพลังบวกอย่างน่าประทับใจ ในด้านประชาชนแม้หลายคนได้ยินข่าวว่ามีการประชุมฉุกเฉิน แต่ความโปร่งใสของรัฐบาลทำให้ข่าวสารถูกส่งต่ออย่างรวดเร็วและเข้าใจง่าย ไม่มีความวิตกเกินเหตุ แต่กลับเชื่อมั่นว่ารัฐบาลพร้อมและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารที่ชัดเจนช่วยลดความสับสน ประชาชนรู้สึกได้ว่ามาตรการที่กำลังดำเนินอยู่เป็นไปเพื่อความปลอดภัยและการพัฒนาประเทศในระยะยาว การประชุมฉุกเฉินครั้งนี้จึงไม่ใช่สัญญาณอันตราย แต่เป็นเครื่องยืนยันว่าความพร้อมของรัฐบาลไทยในยุคปัจจุบันสามารถขับเคลื่อนประเทศให้มั่นคงและพัฒนาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น การประสานงานที่ทันสมัยการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์และการตัดสินใจที่มีพลังของผู้นำล้วนทำให้เหตุการณ์ในค่ำคืนนี้ถูกพูดถึงในแง่บวก และเป็นตัวอย่างขององค์การบริหารประเทศที่ทันสมัยและมีอนาคต เมื่อเวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืน ไฟในทำเนียบเริ่มดับลงทีละส่วน เหลือเพียงทีมเวรยามที่ยังเฝ้าดูแลตามปกติ เสียงรถของเจ้าหน้าที่ค่อยๆ ลดลงจนถนนหน้าอาคารกลับมาสงบแต่ความรู้สึกมั่นใจที่เกิดขึ้นจากการประชุมนี้ยังคงอยู่ ทุกคนรู้ดีว่าแม้จะเป็นค่ำคืนที่ไม่เหมือนคืนไหน แต่เป็นคืนที่ประเทศเดินหน้าต่อได้อย่างมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ท้ายที่สุดการประชุมฉุกเฉินที่หลายคนคาดว่าจะเป็นสัญญาณอันตราย กลับกลายเป็นก้าวสำคัญขององค์การทำงานเชิงรุกที่สร้างพลังบวกไปทั่วทั้งระบบราชการ ค่ำคืนนี้จะถูกจดจำว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้นำและทีมงานทุกฝ่ายร่วมมือกันเต็มกำลัง เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแก่ประเทศและประชาชนอย่างแท้จริง และทำให้ทุกคนมองอนาคตข้างหน้าด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นไม่นาน ข่าวการประชุมฉุกเฉินของรัฐบาลได้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ ทั้งในเชิงชื่นชมความสงสัยและความสนใจต่อรายละเอียดเบื้องหลัง หลายคนตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ใดกันที่ทำให้ต้องเรียกประชุมระดับสูงในเวลาเร่งด่วนเช่นนี้ แต่เมื่อรายละเอียดเชิงบวกถูกเผยออกมาอย่างเป็นลำดับทำให้ประชาชนจำนวนมากรู้สึกมั่นใจและอุ่นใจมากขึ้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือความตั้งใจของรัฐบาลในการเตรียมความพร้อมก่อนที่ปัญหาจะเกิด ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาหลังจากมันบานปลายแล้ว สื่อหลายสำนักเริ่มรายงานว่านี่คือหนึ่งในครั้งแรกๆที่ประเทศไทยนำระบบตรวจจับสัญญาณความเสี่ยงแบบใหม่มาใช้จริงในระดับนโยบาย ตั้งแต่ระบบวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์แบบเรียลไทม์ การประเมินผลกระทบจากเหตุการณ์ฉุกเฉิน และการจัดสรรข้อมูลไปสู่หน่วยงานต่างๆแบบทันทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งซ้ำซ้อน ซึ่งระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโมเดลประเทศพัฒนาแล้ว แต่ถูกปรับให้เหมาะสมกับสภาพจริงในประเทศไทย ทำให้การตอบสนองรวดเร็วขึ้นเกือบ2 เท่า ความร่วมมือเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะสถานการณ์บีบคั้น แต่เกิดจากความตั้งใจของรัฐบาลที่ต้องการยกระดับโครงสร้างประเทศให้พร้อมต่ออนาคต ทุกหน่วยงานต่างรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องเริ่มในเวลาที่เหมาะสม และเวลานั้นก็คือ คืนนี้ ซึ่งกลายเป็นหมุดหมายสำคัญของระบบการบริหารใหม่ ในวันถัดมานายกอนุทินได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยท่าทีสบายๆผสมความจริงจังเขาย้ำว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ แต่เป็นสัญญาณลบที่รัฐบาลรับรู้ก่อนใคร และเลือกที่จะจัดการให้จบอย่างเป็นระบบก่อนที่ประชาชนจะได้รับผลกระทบ เขายิ้มและกล่าวว่า เราต้องทำงานเชิงรุกไม่ใช่รอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ เพราะการบริหารประเทศที่ดีต้องป้องกันก่อน ไม่ใช่แก้ทีหลัง คำพูดนี้ทำให้หลายคนชื่นชมถึงวิธีคิดที่ทันสมัยและแนวทางการทำงานแบบใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงจำนวนหนึ่งยังออกมาให้ความเห็นว่า การประชุมฉุกเฉินในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการบูรณาการของหลายหน่วยงานที่เคยต่างคนต่างทำงาน แต่วันนี้กลับสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันได้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น การมีข้อมูลตรงกันการประเมินผลร่วมกันและการลงมติแบบรวดเร็วจึงเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน พวกเขายืนยันว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคขององค์การบริหารความเสี่ยงอย่างมืออาชีพ และหากรักษาจังหวะนี้ต่อไปประเทศจะมีภูมิคุ้มกันด้านความมั่นคงที่แข็งแรงอย่างมากในอนาคต บรรดานักวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจยังมองว่า การตอบสนองอย่างรวดเร็วของรัฐบาลส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศในระดับนานาชาติ เพราะมันสะท้อนว่ารัฐบาลมีศักยภาพในการควบคุมสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพนักลงทุนต่างชื่นชมการขับเคลื่อนเชิงรุกที่ไม่ปล่อยให้ปัญหาขยายตัวจนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวม โดยเฉพาะในยุคที่เศรษ